กีฬา bobsleigh เป็นกีฬาที่นักกีฬานั่งบนเลื่อน แล้วเลื่อนลงตามรางด้วยความเร็วสูง กีฬาแห่งความเร็วนี้ต้องอาศัยความแม่นยำ ความเร็ว และความแข็งแกร่ง แม้การซ้อมในประเทศไทยที่ต้องเจอกับอากาศร้อนและแดดแรงจะดูเป็นความท้าทาย แต่ทีมชาติไทยก็สามารถสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกได้อย่างน่าภาคภูมิใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปล้วงความลับของพวกเขากัน ว่าพวกเขาปกป้องผิวจากแสงแดดแรงๆ และแสง UV ได้ยังไง
สวัสดีครับ ผมกัปตันแพทนะครับ เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นผู้จัดการทีม bobsleigh ทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับ ดอนนะครับสิทธิพร ดอนประทีปัจจุบันเป็นนักกีฬา bobsleigh ทีมชาติไทยครับ ตำแหน่ง brakeman ครับผม
อันนี้คือนักกีฬา4คูณ100 เมตร เหรียญรางวัลจากซีเกมที่ประเทศกัมพูชาล่าสุด
ผมวรวุฒิ มันเวลมครับนักกีฬาทีมชาติไทยกีฬา bobsleigh ครับผม ตำแหน่ง pushman ครับ
ต่อไปตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ
กิตติเวชพลาไกรครับ เป็นนักกีฬา bobsleigh ชายครับ ตำแหน่ง pilot ครับ
แข่งขันยูธโอลิมปิกเมื่อต้นปี 2024 ได้ที่ 6 ของโลกนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอายเซกาเบลค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ เป็น pilot ประเภทหญิงค่ะ
ได้เหรียญเงินเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้เหรียญจากกีฬาฤดูหนาว
ครับ สวัสดีครับ ผมเหรียญชัยศรีหวงศ์นะครับ เป็นผู้ฝึกสอนกีฬา bobsleigh นะครับ ตอนซ้อมจะต้องมีบางช่วงที่จะต้องโดนแดดบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนีไม่พ้นอยู่แล้วว่าจะต้องเจอแสงแดด ส่วนใน indoor เนี่ยก็จะต้องเจอกับแสงไฟครับ
ตอนอยู่เกาหลีเรามี session ข้างนอกบ้างไหมครับ
มีค่ะ ก็จะเป็นตอนวิ่งค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นแสงสะท้อนกับหิมะมันก็จะโดนหน้าเราเต็มๆเลยใช่ไหมคะ หน้าเราก็จะดำนะคะ
เวลาที่เราซ้อมหนักๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ HelioCare เนี่ยเวลาที่เราเหงื่อออกเยอะๆ ทางผิวหน้าเนี่ยครับมันก็ไม่แสบนะครับ ใช้แล้วมันรู้สึกดีแล้วก็ไม่มีผลกับการฝึกซ้อมนะครับทำให้นักกีฬาเนี่ยมีสมาธิในการฝึกซ้อมได้ดีขึ้น
จริงๆผมเป็นคนที่ใช้ HelioCare อยู่แล้วครับก็แนะนำให้น้องๆได้ใช้ตามดีไหมครับ
ดีครับผม เป็นกันแดดที่ดีแล้วก็ซึมไว
แต่ก่อนใช้ของยี่ห้ออื่นครับแต่นี้เปลี่ยนมาเป็นของ HelioCare ครับผม
ตอนออกไปออกกำลังกายดูดซึมเร็วครับ แล้วก็มีหลายรูปแบบแบบกินแบบทาครับผม
ใช้ดีมากค่ะ ซึมไวมาก ไม่เหนียว ไม่เหลย ไม่ไหลด้วยค่ะ หนูพกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ติดสติกเกอร์ด้วย นี่นะคะ นี่
แดดมันสร้างปัญหานะครับ ถ้าไม่ได้ทานะครับวันไหนนะครับ ผิวหนัง burn หนังลอกพวกนี้ หลังจากใช้ HelioCare ไม่มีการ burn ของผิวหนังอีกเลยนะครับ
มันเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องใช้ครับ